What?
โอ้โหก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปล้างน้ำนะหลังจากที่ห้องน้ำเราไม่ล้างมาประมาณ สามปี เดี๋ยวดู ไปดู โอ้โห นี่คือสภาพอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เลอะนะอันนี้เป็นเป็นลายลายลอฟออฟลอฟนิดนึงแต่มาถึงข้างล่างนั่นน่ะ โอ้โหกูอาบไปได้ยังไงวะทุกวันเนี่ย ดูดิทุกคน โอ้ เดี๋ยวผ่านไปหนึ่งปีอ่าทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปล้างน้ำเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูสภาพก่อน ล้างนะดูดิโอ้โหมันต่างคนต่างใช้นะครับเนาะไปชักโครกโอ้ยมันจะ ขอโทษครับทุกคนใครกำลังกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะฮะ คือจังหวะเมื่อกี้ผมมือปิดแทบไม่ทันจริง เดี๋ยวไปดูซอสอื่นต่อแล้วกัน นี่นะฮะ คือของมันก็ กระจัดกระจายละกิละกะไปทั่วไปที่เลยนะฮะคือมัน มันต้องล้างอ่ะคือถ้าเกิดไม่ล้างมันไม่ได้นะทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะ เกงใน นี่ฮะเพื่อนๆสิ่งแรกที่เพื่อนต้องมีนะคือแมสเอาไว้กับเผื่อเผื่อบางทีเราแบบล้างแล้วแบบเราดมกลิ่นอะไรเข้าไปมันแบบ ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ถุงมือ จะข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้แต่ผมถนัดข้างเดียวนะครับเพราะอีกมือหนึ่งผมจับไว้ถนัด อันดับแรกที่ผมจะเริ่มคือการเคลียร์ของ
I give in to the lesser fight.
เห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราเคลียร์ของอะไรก่อนแล้วเนี่ยเราทำให้ห้องน้ำเรามันโล่งแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำความสะอาดได้แบบว่า สะดวกขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันมีของมาละเกะละกะนะครับ อ่าอันนี้ไม่อันนี้ช่างมัน อือหือ ภาพมันค่อนข้างที่จะอุจจาตามากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะฉีดเอ่อ เป็ดโปทิ้งไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นก่อนอันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยนะจ๊ะ แล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมด เอ่อเขาเรียกว่าอะไร โหมด hardcore กันแล้วนะฮะ อืม ว้าวทุกคนดูสิ โอ้โหดูดูดู อืมเหมือนห้องน้ำใหม่ปะ ยอดยอด คือตอนนี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่จัดของเฉยๆฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เราล้างไปเนี่ย มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวออกไปซื้อของกันนะครับ